VlogWhy ครับผม แล้ววันนี้นะครับเราก็มีนัดกับรุ่นพี่นะครับจะไปตีกอล์ฟกัน ซึ่งรุ่นพี่ที่นัดผมไว้ก็คือเจ้าของร้านกาแฟที่เราไปใช้สถานที่บ่อยๆ ต้องขอบอกเลยว่าการตีกอล์ฟนี่ผมตีไม่เป็นเลย แต่ว่าเป็นกีฬาอีกกีฬาหนึ่งที่น่าลองเหมือนกัน เดี๋ยวตัวผมเนี่ยจะมาออกกำลังกายก่อน ซึ่งเราไม่ได้ตีกอล์ฟกันที่นี่นะตอนนี้เราอยู่ที่เทศบาลหินกอง เราไปตีกอล์ฟกันที่ในตัวเมืองสระบุรี งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปออกกำลังกายก่อนแล้วเราไปเจอกันที่สนามกอล์ฟครับผม อาจจะถ่ายกันตอนที่เจอกับรุ่นพี่ที่นัดไปตีกอล์ฟก่อน แล้วอาจจะไป warp ไปตอนถึงสนามกอล์ฟเลย แล้วบรรยากาศจะเป็นยังไง เราไปเจอกันที่นู่นครับผม และตอนนี้เราก็ ออกกำลังกายไปเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตีกอล์ฟกันต่อ เดี๋ยวเราไปตีกอล์ฟกันที่ไหนครับพี่
ในเมืองครับวันนี้
ซึ่งบอกเลยว่าสองคนเราก็ตีกอล์ฟกันไม่เป็นนะฮะ วันนี้จะปังหรือจะพังมาดูกันนะฮะ เรามารายงานสถานการณ์ไปเพียงแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปว้าไป ที่สนามกอล์ฟกันเลยดีกว่า ไป
เอ้ยยัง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 
ยังเหรอยังเหรอ ไอ้นี่ก็รีบปิดคลิปอะ
จริงแล้ว จริงๆเขาไม่ได้เรียกว่าตีกอล์ฟ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
เขาเรียกว่าได
ได
สวิงเขาเรียกว่าสวิง
มันทำไมมันต่างยังไงพี่
ถ้าตีกอล์ฟเนี่ยตามหลักการตีกอล์ฟอ่ะ มันจะเหมือนเป็นการเหมือนเราตีอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ป่ะ แต่มันไม่เหมือนกัน คือการที่เราตีกอล์ฟเนี่ยถ้าตามหลักแล้วคนจะชอบเรียกว่าสวิงกอล์ฟเพราะว่ามันจะเป็นรูปแบบการสวิงของกล้ามเนื้อ
อันนี้คือตีกอล์ฟเลยพี่
ของแบบว่า ของฮะ
อันนี้หมายถึงตีกอล์ฟ
ใช่ใช่เขาบอกว่ามันจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นการสวิงวงกลมสวิงลำตัวเรา
อ๋อ
ใช่ประมาณนั้น
แล้วไดอะพี่
ได้ถูกครับ
ไดทูขอบคุณครับ
ครับ
<laughs>
เอามาดูกันครับ ซ้อม
พลาดลงคงกิจพี่ ซ้อมซ้อมซ้อม
<laughs> ซ้อมก่อนซ้อมก่อน ไปแล้ว โอ้โห ช็อตนี้ประมาณ100กับอีก12เซน ไม่รู้ วันนี้มากับอาตุ๋ยครับ อาตุ๋ยผู้ใหญ่ที่เคารพอันนี้น้องพันธุ์ นี่พี่นก อุ้ย สวย nice shot 100กว่า
อันนี้จริงจังแล้วจริงจังแล้ว เตรียมตัวครับ เมื่อกี้พากย์เสียงดังไปหน่อย ไป เตรียมตัว ไปแล้วฮะเขาเตรียมง้างแล้วเขาเตรียมง้างแล้ว เตรียมตัว ฟึดเรียบร้อยไปแล้วฮะลูกนี้สวยฮะ หายไปแล้วครับ
ลึกกว่า
โคตรไกลอะพี่เห็นปะตรงนู้นอะ ไกล
อันนี้มีลูกเยอะเยอะ
อันไม่อันนี้เล่นๆเฉยๆคือ
อ๋อ
ไม่ได้ตั้งใจให้ตีพลาดไงแต่ทำฟองว่าตีไม่เป็น
อ๋อโอเค
สองลูกอ่ะ
อุ้ยสองลูก เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากเลยฮะ
ได้เหงื่อหรือเปล่า
ได้เหงื่อสุดๆแล้วเมื่อกี้ร้อนตอนนี้เย็นแล้วไง
ไหนเราขอดูเหงื่อหน่อย
มันก็อากาศเย็น ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นตากล้องอะเยอะกว่า
พี่เจมส์เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย
เล่นดรัมเมเยอร์ให้ดูหน่อยค่ะ
อะ
ดัมเบเยอร์
ดรัมเมเยอร์
เมื่อก่อนนี้เป็นนะ
เป็นไรพี่
ไม่รู้
เป็นดรัมเมเยอร์
เป็นคนเชียร์
อ๋อนึกว่าดัมเบเยอร์
อุ้ยอุ้ยตกตก
เกือบตีหน้าแล้วเมื่อกี้เนี่ยจมูกหัก ยิ่งไม่มีอยู่
<laughs> ไม่มีจมูก
ไม่มีจมูก ไม่มีดัง
<laughs> อุ้ย
นี่ที่บอกไงตะ
ท้องฟ้าสวยมากหันไปถ่ายท้องฟ้าก่อนนะ
ส้มเชียร์ไม่รู้ว่ากล้องมันแต่งสีให้ปะแต่ว่าของจริงคือสวยจัดอ่ะ มาดูตากล้องบ้าง
เหงื่อเป็นเม็ดเลย
ดูดิเป็นเม็ดเลยอะ
เป็นเม็ดเลย
แล้วเงาตกอย่างแย่ตรงนี้ไม่มีไฟอะ
โอ้โห
<laughs> เป็นไงบ้างครับ เหงื่อโชกเชียร์
สภาพไม่ไหวแล้ว ใครชวนมาวะ
สภาพ ใครไม่รู้
ใครไม่รู้อยู่หลังกล้องเนี่ย
<laughs> เป็นไงฟิลวันนี้
ได้เหงื่อมากแล้วก็รู้สึกสนุก
ตอนแรกบอกจะไม่เล่นไง
โดนลากไง
แต่พอได้เล่นแล้วเป็นไง
สนุกดี
แล้วพรุ่งนี้ก็มาใหม่อีกรอบ
ฮะ
ฮะ
เอางี้ถ้ามาใหม่เราเสียค่านี้วะเสียตะกร้าเดียวใช่ปะ
<laughs> ใช่เสียตะกร้าถ้ามาเล่นตรงนี้นะเสียตะกร้าเดียวถ้าไปเล่นตรงนู้นนะมันก็ต้องเบิ้ลเพิ่มเพราะเราเข้าไปเก็บในสนามไม่ได้อะนะ
มีคนไม่เหนื่อยหนึ่ง
พ่อค้ากาแฟ ความตั้งใจของเขาคือจะมาตีกอล์ฟไง
แล้วเรามาทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ไปฟิตเนสกันต่อป่ะ2 ทุ่มถึง2 ทุ่ม
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว โอ้โห มีนาฬิกา
น่าจะประมาณ6:30ถูกป่ะถูกป่ะ
<laughs> ไม่รู้ไม่ได้นาฬิกาไม่ได้เอามา
พี่เต็มกี่โมงแล้ว
<laughs> ข้างนู้นด้วย
ไม่ได้ชาร์จมา ใส่มาทำทรงเพราะว่า
ใส่ทำทรงเท่
โมงครึ่ง
แน่แน่โอ้ย6:30
6:30 เย้ <laughs> ดีใจอะไรก่อน <laughs> ไปตีต่อดีกว่า แล้วค่อยตีเสร็จแล้วค่อยมาพูดปิดคลิป เป็นไงครับพี่ วันนี้
เจ็บมือชิบหายแต่สนุก
สนุกนะ
สนุกสนุก
คือเรามาประมาณ5 โมงตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้ว
โอ้โห
ประมาณที่ผมดูนาฬิกาเมื่อกี้
3 ทุ่มครึ่ง
เดือดเหมือนกันนะเราตีโคตรนานอ่ะ
หาวงสวิงอยู่
ก็ ใช่ ยังมีตีมั่วๆซั่วๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่ายังจับจุดไม่ค่อยได้เนี่ยครับ ประมาณนี้ของวันนี้ของ VlogWhy EP นี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ กด Subscribe กับช่อง YellowBanana แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องนะฮะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันครับผม